เชยยสนากตาพุทธาเชตวามรังสวานังจตุสจจสพังละสรงเยปิวิสุนละสภาตันหังกราเทโยพุทธาอัตถวิสตินายกกาสเปปติทิตาไม่หังมตเกเตมุนิสลาสสเสปติทิโตไม่หังพุทโธธโมทวิโรจรีสังโขปติทิโตไม่หังอุเรศภูนากโรพัทธเยเมอนุรุโศสาริพุโตจตักทินีโอนทันโยปิภาปัสนินบุคลาโนจวามเกดทักทินีสาวนีไม่หังอาสุอนันล่ะทัลาหุโร กสปจมหานาโมภาสุวัโสตะเกเตสโตปิตภากษามิสุริโยกพังคโลนิสินโนสิริสัมพันโนสุพิโตมุนิพุงคอบุกุมารกสปโธเทโรมาเฮสิจิทวารโกเศรมัยห้างวันเถเนจังปฏิทาสิคุณากรรคุณโนอัคคุลิมาโลจัอุปาเรนัสสีวลีเทละปัญจิเมชาตานราเตติระกามแมะ เซสาสิติมหเทระวิชิตาชินาสาอวกเกเอเตสิติมหเทระชิาวันโตขินรัสลัาสิระเตเชนังกมันเคสสัมติตาลัทนังปุรโตอาสิภิเนมุจสดัตระคังตรชักังปัจโตอาสิวันมิอักลิมาลังคันทมวลปริตันจอ นาติยสูตรทาอากาศเส้นชันทางอาศัเสสับปะรดทำติตาชินานาวรสังเมตตาสัตวปะกาลังจตาวัตตปิตาดิสัญชาตาภัยราชาตุปัตตวะอาศัสาวิเณยังยันตุโตอนันตชินาเตชะสาวิสตุเมสกิจเจนะสัตวสัมขุดปัญเชลีชินาปัญชะรามชราเมหิวิหารันตมะเหตุเลสัตตาปเรตุมางสเพเตมหกุิสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุราโคชินารูภาบีราชิตุปัตตวะธรรมะลูกาบีราชิตาเลสังโฆสังฆารูภาบีราชิตารายโยสัตต

ทานาทิธรรมวิถีนาชิตวามูนิพโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราเตเดกามะพิโยชิตาสกัลติงโกราปนาราวกามะคามาสทายคังขันติสุทันตวิตีนาชิตวามูนิพโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาดาคิริงเชาวรังอติมาตาภูตังทาวกิดจักกามเสนิวัสตารุนันตังเวตตามโพเสกวิตีนาชิตวามูนิพโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตตาคามาติก กหัตถะสุารุนันตังทาวัติโยชนาปะทถังโคริมาละวันตังอิทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโธตันเตชะสาขวตุเตชยมังคลานิกตวานากระทบบุตรทาังยู่ขบียาจินใายาทุทวจนะชนะกาญมัตเชสันเตนะสมวิรินาชิตวามุนินโธตันเตชะสาขวตุเตชยมังคลานิสัจเจวิรยมติสัจจกวาทเกตุวาธาทิโรปิดตามน่ะอธิษฐานทุ่ภูตังปัญญาปฏิจจ สิทจชิิวาุนโตตันเตจะทราบวตุเตชยมังคลานินันโทปนัพุชคาวิปุทมหิปุตเตนะถะพุชเคนะพุทมะไยันโตอิทุปเทศวิธินาชิตวามุนโทตันเตจะาบวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิถุพุชเคนสุตตหัทั้งพรามาวิสุทิชุติวิธิพกาพิธานายานะคเตนะวิจินาชิตวามุนโทตันเตจะาบตุเตชยมังคลานิ กินตาปิพุทธะเฉยมังคละอัตตกะถาโยวาจโนชิตาเทเนสารเตมตันเทหิตวานเนกวิวิธานิจุปถวานิโมคังสุขังอธิคมเมยนโรสปานิโยมหาการุนิโกนาโทหิตายสัพปานินาปูเรตวามีสัพภาปัตโตสัมภุ ทิ่มุตตะมังเอเตนะสะจวัชเชนะโหตุเตเชยมังคลังชยันโตโพธิยามูลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาลาชิตปาลังเกศิเสปัทพิปุคะเลอภิเสเกสปะกุฏานัง อักขวัตโตปโมทติสุนักขัตังสุมังคลังสุปะขาตังโสติตังสุขโนสุโมหโตจะโสยิทังพระจรริสุภะทกีนังกาายกรรมว่าจากรรมังปทาคีนงปทาคีนงมโนกรรมวงปณิทีเตปทาคีนะปทาคีนะนิกตวานลพันตัดเท ปาทากิเนปวัตุสัพพมังคลังหลักขั้นตุสัพปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาโสทิพระวันตุเตปวตุสัพพมังคลังลักขั้นตุสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสทิพระวันตุเตผวตุสัพพมังคลังหลักขันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสทิพระวันตุเต